วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เอาศิลปะหรือการร้องเพลง entertainment มารวมกับความเชื่อเออสำหรับเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดี ถ้าใครได้ได้ได้ดูโชว์เก่งเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์มันจะมีอะไรตลอดเวลา ก็จ้างแล้วคุ้มนะครับ จ้างเถอะครับ ก็ล่าสุดมีให้แต่งหญิงอะ
เหรอ
<laughs> ก็ทำตัวเรามันก็ไม่ได้มีตัวตนถ้าเราไปยึดติดมากๆอะไรพวกนั้นถ้าเขาอยากให้ทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่า joy เป็นมิติใหม่แล้วก็ทำแล้วก็สนุกเรา fun กับมัน <laughs> บางทีเนี่ยชุดเกินกับค่าตัวไปแล้ว เพราะบางครั้งเนี่ยค่าตัวมันไม่ได้มันขาดทุน แต่ service ที่เขาให้มาหลังจากนั้นมันเยอะกว่านะ
งานเราบ้างทุกวันนี้ก็ยังบวงสรวงก็ยังก็ยัง
มารับรางวัลเขาก็ยังให้เป็นธีมบวงสรวง
บวง
<laughs> นั่นแหละครับ
เราก็ยังเดินสายนี้อยู่
ก็จะเก่งว่าถือเป็นงานเป็นงานอีกแบบใหม่นะแนวใหม่ที่แบบเอาศิลปะหรือการร้องเพลงมารวมกับแบบ เอ่อ entertainment มารวมกับความเชื่อเออสำหรับเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดี แล้วตัวเราพอมีโอกาสได้ทำพี่ก็จะเห็นว่าเก่งจะไม่รู้สึกว่าต้องมาโอ้มาเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะสร้างมิติใหม่อ่ะนะอยากอยากให้เอาเอาความเชื่อกับศิลปะมารวมกันเป็นมิติใหม่ให้คนได้ดูแล้วแบบ เฮ้ยมันมีพลังมันมันใส่สีเข้าไปให้มันฉูดฉาดได้ตามตามยุคสมัยอยู่เนี่ยอืม
อย่างที่สองก็คือเสื้อผ้าก็ตัดใหม่โชว์ก็ตัดใหม่
ถูกต้องครับโชว์วันนี้
เปลือง ถามว่าเปลืองไหม
<laughs> มาก <laughs> บางทีเนี่ยชุดเกินกับค่าตัวไปแล้ว
ก็ใช่ไง
เออ เหมือนวันนี้งานพิฆเนศวรนี่ชุดเป็นเป็นช้างอ่าชุดก็เป็นช้างไปไม่ธรรมดาว่าไป
อ่า ไม่ธรรมดา ตามธีมตลอด
ตามธีมตลอดครับผม
แสดงว่าจ้างเก่งไปบวงสรวงชุดไม่ซ้ำแน่นอน
ถูกต้องแล้วก็ถ้าใครได้ได้ได้ดูโชว์เก่งเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์มันจะมีอะไรตลอดเวลาหมายถึงว่าในในบนบนเวทีอ่ะก็ก็จ้างแล้วคุ้มนะครับจ้างเถอะครับ
ถามจริงต้องจ้างเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่าตัวค่าชุด
<laughs> ไม่เป็นไร ให้เท่าไหร่ก็ผมก็ทำตามตาม budget ได้เลยนะครับ
แน่ใจนะ
ได้ใจก็ล่าสุดมีให้แต่งหญิงอ่ะ
เหรอ
ก็ <laughs> ก็ทำ
ทำใช่ไหม
ทำ
เขาจ้างเยอะใช่ไหม
ใช่เลย <laughs> ไม่จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่แบบบริบทเนาะพอเราเข้ามามากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็น มัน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 ไม่มีตัวตนนะตัวเรามันก็ไม่ได้มีตัวตนถ้าเราไปยึดติดมากๆอะไรพวกนั้นถ้าเขาอยากให้ทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่า joy เป็นมิติใหม่แล้วก็ทำแล้วก็สนุกเรา fun กับมัน
แต่งบประมาณนี่ฟันอยู่นะ
ก็ประมาณหนึ่งครับนะ
เคยขาดทุนบ้างไหม ก็บ่อย
ก็มีบ้างก็บ่อยถ้าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับแต่เราก็รู้สึกว่าเราได้อย่างอื่นแทน
เออ
ความภาคภูมิใจก็ดีความ happy ของลูกค้าก็ดีเพราะบางครั้งเนี่ยค่าตัวมันไม่ได้มันขาดทุนแต่ service ที่เขาให้มาหลังจากนั้นมันเยอะกว่านะครับ
แต่ทีมงานเก่งต้องไม่ขาดทุนถูกไหม
ถูกต้องครับผมก็คิดตาม rate นะส่วนใหญ่มันจะเข้าเนื้อที่ตัวหัวหน้านี่แหละ
บอกบอกเจ้าภาพหน่อย
บอกเจ้าภาพนะครับ ก็เวลาเสนอราคาก็แต่ผมว่าทำทำเต็มที่แน่นอนครับ ครับผมแต่ก็ก็คือนั่นแหละครับ
ยิ่งใหญ่สมชื่อเก่งอะเนาะ
ยิ่งใหญ่สมชื่อเก่งครับ แล้วก็เราตั้งใจทำเต็มที่ เราพยายามจะปรับโชว์ใหม่ตลอด แล้วก็ เนาะเราก็ไปแข่งระดับนานาชาติมาแล้ว ดังนั้นคุณได้โชว์เทวสำราญบวงสรวงระดับโลกแน่นอน
ปังมากขอบคุณมากเก่ง
ฟังครับ